นี่ไพ่ไพ่มาทำอะไร มารวมกันแล้วไงต่อ ต่อไป ไพ่รูปหัวใจ หายไปเลย โอเคก็สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ครับเกม Free Fire
Elite Pass ขั้นสูงครับ ประมาณตัวโจ๊กเกอร์ในไพ่นะครับ เธอทำภารกิจมาถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
50แล้ว
50 แล้ว ก็ดูเลยนะว่ามีอะไรบ้าง ลงแต่ขั้นแรกเลย นี่ครับ ระเบิด แล้วก็มีอะไร โปรไฟล์ แล้วก็เสื้อยืดผู้หญิง แล้วก็เสื้อยืดผู้ชายในขั้นที่ 40 แล้วขั้น
ใช่แล้ว
50 ก็คือชุดผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากทำคัดก็เติมหนึ่งไปเลย1,710 ล้านหมัน
ก็สวยอยู่นะชุดผู้หญิงนะครับ ภารกิจต่อไปนี่เป็นมีดลายไพ่นะครับ แล้วก็ขั้นที่
แอร์บอร์ด
100 airboard นี่ airboard ก็เท่อยู่นะ
แล้ว บ้านเรื่องอย่างนี้เลยก็ได้นี่ ต่อไปเป็นปืนพลาสมา
พลาสมา
ต่อไปก็เป็น หิน
อันนี้ก็ได้อยู่แล้ว ต่อไปก็เป็น
กล่องศพ
กล่องตาย
ต่อไปก็เป็นคริสตัลนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกระเป๋า
กระเป๋า 1 2 3
เลเวลที่หนึ่งแบบเหมือนแบบสมุดอะใช่ไหม เลเวลที่สองก็แบบ เหมือนสมุดที่ใหญ่มานิดนึงอะเลเวลที่สามแบบเป็นสมุดแบบเหมือนเปิดแล้วอะ แบบไปหน้าทาง
นี่ท่าทาง
กระบะแล้วก็ ชูนิ้วสองนิ้ว
แล้วก็ รางวัลใหญ่สุดก็คือชุดผู้ชาย
ชุดผู้ชาย เฮ้ยหน้าตาเขาเท่ดีนะเนี่ย
เท่
แต่หัวไม่ค่อยเท่
บางคนชอบนะ บางคนก็ชอบ
เอ้ยมันมีหนวดด้วย
นี่เท่ตรงหนวดนี่แหละ ดูหนวดเท่
มันเป็นหน้าตาเป็นโอ้อ๋อมีหน้าตาอยู่แหละอันนี้มันเป็นหน้า ถ้ามันเป็นหน้าตาจะดีที่สุดเลย
โอเค
ถ้าใส่รวมกันมันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไปดูชุดผู้หญิง โอเคเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปลงแรงกันครับโอเค
นี่นะครับชุด
สิทธิ์ขั้นสูง
ซีซั่นที่
43ครับ
3ครับ
มาแนวตัวตลกนะครับตัวตลกกลไพ่อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่แล้ว
นี่
เห็นทุกคนก็จะเห็นไพ่นะ
หัวขาว
หัวขาวแต่ที่ไม่ได้สุดเลยคือหน้าตานี่แหละ หน้าตามาดูกวนมาก
ก็ตัวตลกไง ตัวโจ๊กเกอร์ไง
แล้ว ด้านหลังมันก็จะมีที่คุมครับ นะ แล้วมันก็ใส่ มงกุฎด้วยนะเนี่ยมงกุฎเล็กๆครับ เอ้ยอ้าวทุกคนอยู่นี่ไง เนี่ยมาละ ก็แตกอย่างเงี้ยมาปุ๊บแตกปั๊บเป็นไงล่ะ ไอ้คน หัวแตก กูนี่ไงไอ้ตัวนี้แหละ เฮ้ยมาลง โอกาสอะไรเนี่ยยิงยิงยิง
ชาร์จเลย
ช้าเลยงั้นน่ะ แตก
นะ
เฮ้ย กูตกใจหมดเลยแค่เปิดไปดูกระเป๋าแป๊บเดียวมันมาแล้วแหละ เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น นี่อยู่ใกล้ๆเราเลย แตก ระเบิดไปกิน อุ้ยโดน ทุกคนเอ็มครับเลือดจะหมด
อ้อมหลังไปยิงนี่ MP40 มันต้องอ้อมหลังไปยิง damage จะดี
หัวแตก หัวแตก
คอราเฟลเข้าหัวอยู่นะ
เอาระเบิดไปกินแล้วกัน
เอาหลัง
เฮ้ย ระเบิดกันอยู่ไอ้ตัวมาหัวแตกโอ้มันยิงเราเนี่ยนะไม่ได้ยิงใครเลยยิงเรานี่แหละ
คาราเฟลแม่นหัวอยู่นะ
คืออะไรครับว่าลั่นหัว
แม่น
ไปดูแล้วละบ้านไหนตรงนู้น เฮ้ยมันวิ่งไวจริงตัวนี้ ลูกใครมันอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย เดี๋ยวคน อ๋อมันนั่งอยู่ตรงนี้นี่เองก็ว่าอยู่ไปไหน โอ้เกือบตาย เออมันขาล็อกเป้า โอ้มันเล่นขาล็อกเป้าโคตรจะโหด ถ้าเราไม่ไปอย่างนี้เราตายแน่นอน ก็แต่มันมีโอกาสอยู่เราจะปาระเบิดเข้าไปเลยนั้น
ระเบิดก็ตายเลยนะไปไหนไม่รอดหรอก
ปาแล้วตาย เหลือ3คนสุดท้าย เฮ้ย
บ้านมีคนหมดแล้วช้าเลย
แตก แป๊บนึงมันอยู่สะพานแน่นอนเพราะมันยิงเราจากสะพานนั่นไงมันขึ้นมาแล้ว
เราอยู่ในวง ระเบิด ช้าเลย โดนก่อน ทำยากก่อน
หัวแตก
ระยะจูบเลยเหรอ
เนี่ยแบบเกียวราเมน2,612
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดศิษย์ขั้นสูงราชาโจ๊กเกอร์นะครับราชาโจ๊กเกอร์
เก็บ นี่ครับ แล้ว ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฟิวเตอร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ